โอเคครับผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกท่านกันด้วยนะครับ นี่นะครับอยู่กับช่อง Fanta TH อยู่กันในเกม Zone4 Extreme นะครับผม โอเคครับผมวันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมเราก็จะมาทำรีวิวนะครับวันนี้ รีวิวผสมใหม่นะหรือว่า Galaxy 6 นะครับผมก็ หลายๆคนนะใฝ่หาเซตนี้นะตอนนี้ก็ราคาไม่แพงมากนะครับจับต้องได้นะครับไม่แพงมากเนาะ เราก็ได้ยืมมาจากพี่แลนนะครับผมวันนี้ status ก็ตามนี้เลยครับ อันนี้บวก9นะของพี่แลนนะยืมแกมานะก็ เหลืออีกประมาณเซต2เซตจะไม่ทำเหลือเซตนี้แล้วก็ผสมเก่าก็หายากมากของเก่าคนมีน้อยมากเลยเขาขายทิ้งหมดละ ก็ ใครที่ยังไม่ดูคลิปเมจิกก็ลองย้อนกลับไปดูเดี๋ยวผมแปะรูปตัวไอไว้ขวามือให้ก็ได้ครับใครที่ยังไม่ดูเนาะผมรีวิวให้หมดแล้วล่ะทุกเซตเลย มีตั้งแต่ไวกิ้งก็มีนะเซตธงสเปนก็มีไม่ใช่ธงสเปนเขาเรียกว่าธงไทยธงสเปนเก่าอ่ะ โอเควันนี้เรามาเป็นหุ่นยนต์ ผสมใหม่ Galaxy 6 นะครับผมก็ status ก็ตามนี้ส่วนมากก็จะเป็นประมาณนี้เลยอันนี้ผมไม่ได้ใส่แคสนะ9นะนี่50 48 50ไม่50หมดเลยนี่หว่าเนี่ย50หมดเลยนะครับผมก็แต่ส่วนมากก็จะได้เลือดนะ แล้วก็คีเมดประมาณ10ครับคีเมดได้ประมาณ10ที่ผมดูมาคีข้อธรรมดาไม่มีเลยครับ คีข้อธรรมดามีอยู่ไหมมีอยู่มีหัวอยู่4เห็นไหม มันได้มา10 10ก็คืออ๋อ10 10เหรอวะไหนว่า อันนี้6ครับโอเค10 10ได้แค่10 10เองอ่ะ คิดข้อกับคิดธรรมดาได้แค่10นะ โอเคครับ แล้วผมใส่ทำไมว่าลิงอ่ะ โอเคเราจะไป ลงดันให้ดูว่า มันสมควรเล่นไหมแล้วก็มันดีไหมสำหรับผมนะ สำหรับลงวอครับหรือไม่สำหรับลงวอเลย โอเคแล้วเราเริ่มเลยครับตาแรกเลย มาดูกันว่ามันอีกว้างไหมนะผมจะอีอย่างเดียวเลยนะ แต่มันได้ความเท่ครับดูดิบึ้มเห็นปะ มันแบบว่ากดนาฬิกาแล้วแบบระเบิดอ่ะ เดี๋ยวผมมาอีเสาให้ดูด้วยแล้วก็ไป PPP ให้ดูด้วย ไป PPP ด้วยนะว่ามันแรงจริงไหม แล้วทำไมทุกคนไม่เล่นกันเพราะว่าอะไรอะไรอย่างนี้นะราคาถึง drop อะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวก็น่าจะมี หลายคนอ่ะเซิร์ฟเก่าๆอาจจะแบบไปหากันเยอะนะเซตนี้มันแรงนะแต่ไม่รู้ว่าเซิร์ฟนี้มันแรงหรือเปล่าไปดูกันเลย มีเสาให้ทุกคนดูเลยว่ามันแรงจริงหรือเปล่านะ ก็มันได้ความเท่แน่ๆ 100% น่ะได้ความเท่แน่ๆครับแต่ PVP ผมไม่แนะนำเลยแล้วกัน DP แม่งมันยากมากเลยนะ มันต้องตัดก่อนอ่ะ ตัดขาก่อนอะไรเงี้ยถึงจะ E ได้อะไรเงี้ยนะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่า PVP ผมจะเละขนาดไหนนะ เผื่อที่โลอ่ะ ดียาก ดูดิดูมันกดเดี๋ยวว่าจะอีได้ประมาณ 3-4 วินะทุกคนนะ ดู เก็บของตอนนี้เก็บของ ก็ช่วงนี้ก็จบ World Tour ไปแล้วครับผม World Tour จบไปแล้วนะทุกคนก็เนี่ยดูด่านนี้ มันจะหมดไหมแล้วกันด่านทหารเนี่ยหมดไหม ไปตรงกลางเลยนะ หมดเลยครับ บึ้มเฮ้ยหมดอยู่นะทุกคนกว้างนะความกว้างนี่คือกว้างเลย หรือว่าหมดครับโอเคนะกว้างนี่คือหมดนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะในความกว้างเขาก็เท่ากับ มีตูเมจิกเลยนะเมจิกก็หมดนะลิงก็หมดนะ ประมาณนี้ครับ กว้างอยู่ครับ ดูกด โอ้โหอย่างเท่อะ มันได้ความเท่ครับ แต่ความแรงก็เดี๋ยวรอดูผมจะแต่ผมไม่มีฉายานะไม่มีฉายา แฟนตาติกนะครับผมก็อาจจะอีไม่ตายนะครั้งเดียว ที่ 2003เดี๋ยวอาจจะแคปดูหน้าปกเลยเรา นี่อ่ะดูดิ โคตรสวยอ่ะ ได้ความสวยจริงๆว่ะ Galaxy 6หรือผสมใหม่ที่ทุกคนคุ้นเคยคำพูดกันเนาะ ถ้าเซตใหม่ๆมาผมก็จะรีวิวให้นะเดี๋ยวรอแบบยืมใครได้นะถ้ายืมใครได้นะถ้าเขามีให้ยืมนะ <laughs> ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับก็ ลงรีวิวให้ดูเรื่อยๆนะ ดู บึ้มหมดเลยนะ นี่มันแรงมากเลยนะเว้ย ความแรงผมว่าแรงว่ะมันแรงว่ะเดี๋ยวลองดูว่าบอสตายไหมทีเดียวอ่ะ หรือว่า เท่จะจัดเลย เป็นแบบหุ่นยนต์อวกาศอะไรเงี้ยจักรวาลอ่ะ กดอีเลยเราอ่ะ บอสมันหลบได้ว่ะบอสมันหลบได้ว่ะเฮ้ย ตัดขาก่อนได้ไหมบอสตัดขาก่อนได้ไหม โอ้ ยผมจะดีตอนไหนวะเนี่ย โอ้ยตายแล้วตายแล้ว ดีเลยมันก็เดินมาหาเรา บึ้มทีเดียวตายครับทุกคน เอาเรื่องจัด ผมยังไม่ลงเดียนะทีเดียวตายเลย แรงมากเลยมันแรงมากนะถ้าอีคนโดนผมว่าตายว่ะ ตายแค่ทุกคนเลยมั้งเนี่ยรู้สึกรอดว่าแบบนู้นผมไม่เคยนะ โอเคครับผมเดี๋ยวไปต่อที่โจ๊กครับ มาโอเคมาดูโจ๊กกันต่อทุกคนนะ ว่าทีเดียวตายไหมมันต้องร่างดีก่อนนะเว้ยโจ๊กอะ ถ้าร่างดีโดนเหรอวะเฮีย ถ้าผมอีเลยมันจะโดนไหมวะทุกคนนะลองอีเลยนะกันเนาะ ผมลองอีเลยแล้วกันเผื่อแบบใครเอาไปลงดันลงอะไรนะเผื่อเราอีเลยว่ามันถึงไหมหรือว่ามันหลบได้อะไรอย่างงี้นะ รอให้ทุกคนดูว่าทุกคนจะตัดล่างก่อนใช่ไหมไม่ทันว่ะทุกคน ไม่ทันว่ะเฮ้ยมันคิวทันว่ะเราต้องร่างดีแล้วก็อีนะ บึ้มหายครับโคตรแรงอะแรงมากๆแรงแบบแรงเวอร์อะ ดู ความสวย โอ้โหเท่เย็ดเค มา14วิอันนี้คือผม E เลยนะถ้าเราตัดล่างก่อนน่าจะประมาณ10วิได้ครับ โอเค แล้วก็ได้ S อยู่เหมือนเดิม ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดู E เสานะว่ามัน E เข้าถึง 30,000 40,000 50,000 ไหมครับเพราะว่าเมจิกมัน 30,000 เดี๋ยวผมจะเฉลี่ยให้ด้วยว่ามัน E แรงเท่ากันไหม เพราะว่าผมทำมาทุกคลิปมันก็ overload นี่100,000นะ โอเคครับไปเสา5แล้วกันไม่มีใครเล่น เพราะถ้ามีคนเล่นนะมันจะรีวิวยากนะครับจะมีคนตีมีคนเพิ่มมีคนขัดขวางเราเยอะ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพไปตอนเสาแตก2เสาเลยนะทุกคนจะได้ไม่เสียเวลาเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ นะครับทุกคน นานๆเราครบแล้ว เดี๋ยวเราจะไปอีเสากันว่ามันอีเข้าเยอะไหมนะจาก5 ล้านนะทุกคนนะ เอาใกล้ๆเลยนะ มาดูกัน บึ้ม อุ้ย 70,000 อยู่นะ ถือว่าแรง ขออนุญาตตีไปเหลือเลข9ไปเป๊ะแล้วกัน เลข98นะ อุ้ย อุ้ยหายไป100,000ครับ แสนแล้ววะ98น่าจะไม่แสนนะประมาณ90,000นะไม่รู้ไม่แน่ใจว่าทุกคน478ว่ะทุกคนก็ดูเอานะว่าแรงไม่แรงนะครับ ผมคิดน้อยด้วยแหละมันเลยไม่แรงเดี๋ยวลอง อีกรอบนึงแล้วกันเนาะตัดภาพไปตอน 6K แล้วกันมานา โอเคครับผมทุกคนมาครับมาดูกันว่าอีกรอบนึงว่าจะอีเข้าเท่าไหร่นะ478นะทุกคนนะตั้งแต่4,780,000นะ ดีครับ ปึ้มโอ้เข้าไป60,000ว่ะ60,000เองว่ะทุกคน บุ้ม โอ้60,000นั้นทุกคนนะถือว่าน้อย ก็ตัดสินใจเอาครับว่าแรงกว่าเมจิกอยู่นะเมจิก30,000เลยนะ แรงกว่าเมจิกนะแต่แพ้น่าจะแพ้ overload ประมาณ70,000นะครับถ้าคีก็เป็นแสนอยู่นะ overload นะ แต่ไปสมใหม่เป็น60,000เนาะ โอเคผมก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมไป PVP ให้ดูนะว่ามันยากขนาดไหนนะ ตัดภาพไปเหมือนเดิมนะครับผมไป PVP ตอนที่เริ่มเกมเนาะจะไม่ได้เสียเวลาเนาะ มาทุกคนเริ่มนะครับผมมา เราจะมาดูว่าผสมใหม่ PVP ยากขนาดไหนนะ ครับเราไม่สนใจนะครับเราใส่ก่อนนะครับ โดนผมดิเอ้ยเราจะที่โหลไม่ได้นะสมใหม่อะ โอ้โดนลิงฟาดครับทุกคน เล่นยากจริงๆครับสมใหม่ ผมไม่สนนะตัวเดียวผมก็จะอี ปึ้ม หาย 60 บวก 10เหรอ หลบได้ครับ ผมก็ E ไงแล้วผม E ไงแล้วผม E ไงโอ้โหตายไปดิไฟไหม้ตัวไปดิ เอาดิมาดิผมไม่ได้เบานะครับ ผมไม่ได้เบานะครับ อุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยตายเลยทุกคนเจออะไรวะน่ะ เรียบร้อยครับเดินดีเฟกผมไปดีหนู บึ้ม โอ้โหสวยงามเพื่อน เดินดีเฟกผมไปดี เนี่ยนี่ไงจะตันให้เพื่อน นี่ไงนี่ไงโดนจับทีมนี่รออะไรอ่ะโอ้โหเรียบร้อยเลย หลบได้ครับ มาดิครับหลบได้ครับกบเหรอ กบเหรอ อุ้ยกบกระทืบผมกบกบใจเย็นกบ กบ โอ้โหเรียบร้อยโดนอีลิง หลบได้ครับอะไรหรอ เป็นที่โลเด็ดขาด โอ้หลบไม่ได้ครับตอนนี้หลบไม่ได้แล้วครับ โดนเต็มๆเลยครับ โอ้เขาคิวแล้วนะ เรียบร้อยช็อตเนี้ย มีข้อเสียอยู่นะกบอะโดดทีแบบทีจังหวะประมาณ หลบได้ครับ ถ้าคุณโดนอีไม่โดนหลบไม่ได้หรอกเงี้ยโบ๊ะ โดนผมไปดีโดนผมไปดี โนหนึ่งอะโนหนึ่งนะจังหวะนี้โนหนึ่งอะอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย W ผมเลยเหรอ ใจเย็น หลบได้ครับ เอ้าเฮ้ยทีมเฮ้ยโอ้โหเรียบร้อยหลบไม่ได้ครับโดนทีม สวยเพื่อน เก็บหมดอะผมถึงผมจะไม่มีอะไรผมก็เก็บหมดอะมาดิ แหมคิดว่าผมจะอีเหรอไม่อีหรอก หลบได้ครับ หลบไม่ได้แล้วจังหวะนี้โอ้โหไม่ทันจริงนะทุกคน บางทีเราจะหลบแม่งหลบไม่ทันเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยอีอุ้ยอุ้ยผมไม่เก็บอีทำไมวะเนี่ย อีเลยอย่างเงี้ยรออะไรอะ บึ้ม <laughs> อีแบบช็อตที่อีโดนชัวร์ๆนะทุกคน พยายามช็อตที่อีแบบมันจับหรือว่ามันมึนอะไรเงี้ยอีไปเถอะ อุ้ยไม่ได้มองแต่ข้างล่างตายเลย อุ้ยล่างดีโอ้โหหายผมว่าหาย ครึ่งหลอด สวยเพื่อนทำดีมีสกุลโอ้โหโดนลิงฟาดกลับปะ แหมยิงมาดิ W มา W กลับมาดิ มา W มา W กลับมาดิ W ยาวๆอันเนี้ยยาวๆรับไปใกล้ๆกันมา อะไรทำอะไรคิวทำไม ดูให้เปลืองเวลาทำไม โดนผมตี2ตัวเนี่ยบึ้มเอ้า อะไรครับเนี่ย อะไรของเขาวะน่ะโอ้โหกลัวไม่ได้คิวเหรอวะน่ะเฮ้ย โอ้ตายแล้วผมสตัน2คนแล้วผมจะอีนะเว้ยโอ้ยมาอีลาผมลิง เขาอีไวกว่าผมนะเขาเลยแบบได้ไปนะโอ้โหหัวร้อนเลยจังหวะนี้ หัวร้อนเลย ไม่เคยร้อนอย่างนี้นะ มาดิ บึ้มตัวเดียวก็เอาทำไมหรอ มาดิตัดมาดิมาโยกโยกโยก นี่ไงโดน skill ไปดิเอาเรียบร้อยหลอนคิวไปหนึ่งทีครับ หลอนคิวไปหนึ่งทีเอ๊ะน่าจะมาอีผมนะกดอะไรกดอะไรผมอ่ะโอ้ W เลยวะ แพ้อะไรผมวะเนี่ยเฮ้ย โอ้ จะแพ้ไปทุกคน นี่ไง นี่ไง โอ้แพ้ไปทุกคนไม่เป็นไรครับทุกคน ประมาณนี้ครับในการ PP เดี๋ยวขออีกสักตาไหมทุกคนอีกสักตาไหม โอเคครับอีกตาหนึ่งแล้วทุกคนเนาะเพื่อความไม่ ก็ไม่มันไม่แย่นะแต่มัน E ได้ครับมันต้องสตันก่อนถึงจะ E ได้นะเว้ยพี่ผสมใหม่อ่ะ ที่ผมล่างดีไปผมยังโดนล้านเลยเราเพื่อนล้านด้วยนะ เออ โดนล้านเฉยเลยอะเวรกรรมเนี่ย เวรกรรมล้านผมเนี่ย โอเคเดี๋ยวอีกสักรอบแล้วกันเนาะเพื่อคลิปมันจะยาวไปไหมวะทุกคน ก็ยาวไปข้อขออภัยด้วยแล้วกันเนาะ5 นาทีเลยไง เดี๋ยวเจอกันในเกม โอเคไม่เป็นไรครับเราก็ต่อครับ5 ทีแล้วครับ ไม่สนใจอ่ะยืนนิ่งผมไม่สนใจทั้งนั้นอ่ะ ไม่สนใจทั้งนั้นอ่ะใครยืนนิ่งอ่ะ ผมไม่สนใจทั้งนั้นอ่ะใครยืนนิ่งอ่ะผมไม่สนใจทั้งนั้นอ่ะ สนใจทั้งนั้นแหละเตะหมดอ่ะที่ผมโดนเยอะ fire เรียบร้อยผมว่าต้อง fire ผม เก็บของนี่รอเลย เออ กดเลยดิรออะไรอ่ะบึ้ม อะไรจะมาทีผมเหรอ ถอนคิวแล้วนะเพื่อนโอ้โห โดนทีมดิเงี้ยโอ้โห สวยครับเพื่อน fire ไม่ fire ก็เรียบร้อยดิ ไม่ fire ใช่ไหมไม่ fire ใช่ไหม นี่ไง ตายเลยทุกคน อุ้ยผมลืมไปผมนึกว่าเป็นลิง เอ้ย นึกว่าผมใส่ลิงผมอีแบบไม่ได้สตาร์ทใครเลยมัน โอ้โห fire ไปเนี่ย นี่ไงหลบ fire ได้ไปไงโอ้โหหลบ fire เอา fire ใส่ผมมาทุกคน ผมหลบได้นะผมโหดนะนี่ตึงเกิน fire โอ้โหแค้นจัดว่ะหานี่ อีไปดิ ปึ้ม fire อีกแล้ว fire วืด fire วืดสองทีเฮ้ยแค้นอะไรผมมาเฮ้ย เขาแค้นอะไรผมวะเนี่ย อุ้ย โอไซดอนอย่าอย่าอย่าผมขอโทษเฮ้ย โกรธอะไรผมขนาดนั้นเฮ้ย นี่ไงหลบได้ด้วยโอ้เฮ้ยเขาใส่ผมคนเดียวเลยวะ โกรธอะไรผมวะ ขอโทษเพื่อนขอโทษได้ไหมล่ะ ถ้าทำอะไรไม่ดีขอขู่ W สองตัว โอ้โหตายเหอะยอมตายก็ได้ถ้าอย่างเงี้ย โกรธอะไรผมนี่เพื่อนใจเย็น โอ้โห นี่ไงแล้วผมใส่เลยไง แล้วผม E ไง มาดิ แล้วตัวเดียวผมก็ E ทำไมหรอ นี่ไงไฟเยอร์ผมโอ้โห เฮ้ยเขาโกรธอะไรผมว่าในโพไซดอนเนี่ย E ผมอีกแล้ว E ไม่ตายว่ะเฮ้ยถึกว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิ โพไซดอนไม่เอา <laughs> เอาคนเดียวเลยโพไซดอนนี่ นี่ไงโพไซดอนเหรอ เออแค้นอะไรกูเนี่ยแค้นอะไรกูเดี๋ยวเพื่อนเอาแต่กูเลยอ่ะ ขอโทษขอโทษแซวเล่นแซวเล่นทุกคนนะครับใครที่อยู่ในพีพีผมแซวเล่นทุกคนนะ เอ้าแล้วไปโดนปลายเท้าเขาติ กดเลยไง บึ้มตาย โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห แล้ว E ไงมาดิ E ไง W แน่นอนว่าแล้วไงผมเลยไม่เข้าไปนะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าทีผมเลยเฮ้ยเฮ้ย โพไซดอนเอาจริงว่ะ นี่ไง โอ้ โพไซดอนเหรอฮะแกอะไรผมเนี่ยเพื่อน แกอะไรผมเนี่ยเพื่อน E หมดแหละผม E หมดแหละผมไม่สนนะมาโชว์ E นะ เรามาโชว์ E นะทุกคนเราก็ต้อง E นะ โอ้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 นินจานินจาโอ้ โอ้ยไม่เล่นเลยเว้ยโอ้เละเลยเว้ย นี่สวยเพื่อนสวยเพื่อน นี่ไงโดนไงโดนทีมไงเรียบร้อย โหดเกินว่ะโหดเกินต้านว่ะ นี่อ่ะแล้ว E ไง <laughs> สวยเพื่อน หลบได้หลบได้เราหลบละไม่ได้แล้วโอ้โหก็จะคิวไม่ทันเมื่อกี้นี้ โดนผมดิโดนผมดิไม่เล่นน่ะ โดนอีว่ะโอ้โห เอาเป็นไรแค้นอะไรกับผมวะเนี่ยเฮ้ย ผมอีไง เฮ้ยใจเย็นดิโอ้โหเอาแล้วไง รีเฟกใส่ผมเลยอ่ะเกินไป หลบได้หลบได้ไม่รู้อีแต่ผมว่าหลบได้ เฮ้ยชนะอยู่มั้งเนี่ยที่หนึ่งด้วย หลบได้เอาที่หนึ่งอ่ะทุกคน MVP ด้วยว่ะของจริงไหม โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้เลย Galaxy ใหม่หรือว่า Galaxy เอ้ยไม่ใช่ Galaxy ใหม่ Galaxy 6 หรือว่าผสมใหม่นะครับก็ รีวิวเรียบร้อย ลงดันนะครับผมก็ทุกคนก็ตัดสินเอาเองนะครับ ลงดัน E เสาPVP ผมก็ลงให้ดูแล้วก็ที่หนึ่งนะ ก็ไม่แย่ที่หนึ่งนะ โชว์เหนือด้วยนะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะนี่เห็นไหม Galaxy นะครับผมก็ ประมาณนี้ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์นะผมกดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ช่อง Fanta TH ด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ